สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ MG Car Care Clinic นะครับผม จะมาแนะนำการตรวจสอบตู้ MG SUPER CHARGE เบื้องต้นนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเข้ามาแล้วไม่สามารถชาร์จได้ หรือไฟสถานะขึ้นสีแดงนะครับผม ให้ตรวจสอบปุ่ม Emergency Stop ก่อนเลยอย่างแรกว่ามันถูกกดอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าถูกกดอยู่ให้เราหมุนมาทางขวา เพื่อที่จะให้ปุ่มมันเด้งขึ้นมานะครับ และรอประมาณสัก 2 นาที ไฟสถานะจะกลับมาเป็นสีเขียวนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราหมุนปุ่ม Emergency Stop ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟสถานะกลับมาเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่หน้าจอตู้ขึ้น standby เรียบร้อย เราก็สามารถเสียบหัวชาร์จได้เลย เสียบหัวชาร์จ แล้วก็ใครมีแอป MG นะครับ ก็ใช้สแกนที่หน้าจอได้เลย หรือใครมีบัตรก็สามารถเอาบัตรแตะได้เลยนะครับผม ก็ถ้าลูกค้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ